สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ครูก็จะมาเฉลยนะครับ ใบงานที่ 1.2 นะครับ นะ เริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เนี่ยเขาให้เขียนนะครับ แสดง ตัวเลขจำนวนนะครับ ตามที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นให้เป็นเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้นักเรียนน่าจะทำได้เนาะโอเค เลขไทยนะครับ อ่านว่าอะไรเอ่ยจำนวนนี้ 3 แสนโทษทีครับ 3,680,050นะครับ 3,600,000นะครับ 80,000 50นับ 1 2 3 นับ 1 2 3 นะครับ 3 ล้านเนาะ นะครับ 680,000 50นะครับ นักเรียนอ่านไม่ออกนักเรียนก็ฟังครูไปนะครับเนาะ เพราะว่ากระดานค่อนข้างจะเขียนยากนิดนึงนะครับโอเค นะครับข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปข้อที่2นะครับเห็นไหมเขาจะมีตัวเลขมาให้อีกแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ใส่ตัวเลขตามเขานะครับเป็น9ล้านเนาะ 23,501เนาะ501นะ501นะครับ โอเคเลขตัวเลขไม่สวยงามนะฮะ <laughs> โอเคนะครับตัวหนังสือนะครับ9ล้านนะครับ 20,000นะครับ 3,000นะครับ500นะครับ1หรือ501ก็ได้เนาะ501แล้วกัน501นะครับโอเค ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นเท่าไหร่8,037,406นะครับ เริ่มกันที่หลักล้านก่อน8ล้านนะครับล้านแล้วก็ไปลาย หลักแสนมีแสนไหมไม่มีนะครับใส่0นะครับ แสนแล้วก็ต่อไปเป็น 30,000 ต่อไปเป็นหลักหมื่นเป็น 30,000 นะครับเนาะ 30,000 หมื่นแล้วก็หลักพันหลักพันมีไหมนี่พันเป็น 7,000 นะครับ พันแล้วก็หลักร้อยมีร้อยไหม400นะครับ หลักสิบมีไหมครับไม่มีแล้วก็เป็น6เลยนะครับนับ1 2 3นับ1 2 3ใส่คอมมานะครับ โอเค ได้แล้วเราก็เขียนเลขไทยลงไปนะครับ 8,337,406นะครับ โอเคข้อถัดไป ข้อที่4นะครับจำนวนนี้อ่านว่าอะไรเขียนตัวหนังสือก่อนก็ได้เนาะ4 ล้านเท่าไหร่เอ่ย6 แสนนะครับ หลักหมื่นไม่มีหลักพันไม่มีข้ามมาหลักร้อยนะครับ500นะฮะ โอเคนะครับอ่านว่า4,600,500นะครับ 4,600,500โอเค นะครับ ไม่ขึ้นโอเคมาตรงนี้บ้างนะครับเป็นในส่วนข้อ2ใหญ่ นะครับ ลูกคิดมาอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าหลักลูกคิดแสดงจำนวนได้แสดงจำนวนได้ลูก หลักแสนมีกี่ลูก1 2 3 4 5 6 6ลูกหลักหมื่นมี4ลูก หลักพันไม่มีหลักร้อยมี2ลูกหลักสิบมี5ลูกหลักหน่วยมี2 4 6 7ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่แสดงนั้นก็คือ 640,000นะครับ200นะครับ57นะครับเขาบอกว่าถ้าใส่ลูกคิดในหลักพันหนึ่งลูก หลักพันหนึ่งลูกหลักพันนะครับสีอะไรดี สีเหลืองแล้วกัน ใส่ลูกคิดที่หลักพันนะครับเพราะนั้นจาก0ตรงหลักพันก็จะกลายเป็น1นะครับก็กลายเป็น 641,000นะครับ257นะครับโอเค ต่อไปข้อที่2นะครับข้อที่2นะครับดูเลขแต่ละหลักเหมือนเดิมเนาะ หลักล้านมีเท่าไหร่ อ๋อนี่มามีมาถึงหลักล้านเลยนะครับเนาะ2 4 6 8 9นะครับ9ลูก หลักแสนก็9ลูกหลักหมื่นไม่มีหลักพันมี4ลูกนะครับหลักร้อยไม่มีหลักสิบไม่มีหลักหน่วยไม่มีนะครับเพราะนั้นก็คือ เพราะนั้นก็คือ9,900,000นะครับ 4,000 9,904,000นะครับนี่คือจำนวนที่แสดงนะครับเนาะโอเคต่อไปเขาบอกว่าไง เขาบอกว่า ถ้าใส่ลูกคิดไปในหลักแสนอีกหนึ่งลูก ใส่ไปหนึ่งลูกตรงนี้ก็กลายเป็น10แต่ครูบอกว่าไงพอเป็น10ปุ๊บมันต้องปัดขึ้นมาที่นี่ใช่ไหม ตรงนี้ดันเป็น9เพราะนั้น9ตรงนี้ก็กลายเป็น10เหมือนกันนะครับเพราะนั้นจาก9ล้านเลยกลายเป็น10ล้านนะครับ10ล้านหลักแสนมันเป็น10นะครับพอปัดขึ้นมันเลยเป็น0เหมือนเดิมนะครับหลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับหลักพันเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นอ่านว่า10,000,400,000นะครับโอเคไหมนะ ข้อที่3นะครับข้อที่3อ่ะโอเคหลักแสนมี3ลูกนะครับหลักหมื่น4ลูกหลักพัน2ลูกหลักร้อยไม่มีหลักสิบ9หลักหน่วย9นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่แสดงนั่นก็คือ 342,000นะครับ99นะครับ ถ้าใส่ลูกคิดนะครับถ้าใส่ลูกคิด ในหลักหน่วยหลักหน่วย สีฟ้าแล้วกันจะได้แตกต่าง หลักหน่วย1ลูกตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับอันนี้จาก9ก็กลายเป็น10นะครับ10ต้องปัดขึ้นตัวนี้ตัวนี้ก็กลายเป็น10พอเป็น10ก็ต้องปัดขึ้นอีกตัวนี้กลายเป็น1เห็นไหมเติมหลักเดียวนะครับวุ่นวายไปหลายหลักโอเคเพราะฉะนั้นนะครับหลักแสนเท่าเดิมคือ3หลักหมื่นคือ4นะครับหลักพันคือ2หลักร้อยเป็น1นะครับหลัก10พอเป็น10ปัดขึ้นไปเป็น0แล้วหลักหน่วยเป็น10ปัดขึ้นไปเป็น0แล้วนะเพราะฉะนั้นตอบว่า 342,100นะครับโอเค ข้อที่4นะครับอ๋อป.4 หมดแล้วนะครับ ข้อที่4นะครับข้อสุดท้ายนะครับ โอเคพิจารณาทีละหลักเหมือนเดิมนะครับหลักล้านมี1หลักแสนมี4นะครับหลักหมื่น2หลักพัน3หลักร้อย0หลัก10 9และหลักหน่วยมี4นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่แสดงนั่นก็คือ 1,423,000 นะครับ94นะครับเขาบอกว่าให้ใส่ลูกคิดลงไป ถ้าใส่ลูกคิดลงไปหลัก10อ๋อครูอ่านไม่เห็นนะฮะ ถ้าใส่ลูกคิดไปในหลัก10หลัก10สีอะไรสีเหลืองอ่ะ หลัก10นะครับเช่นเดียวกันนะครับพอใส่ปุ๊บตัวนี้ก็จะกลายเป็น10ทันที10ปัดขึ้นมานี่กลายเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่แสดงนั่นก็คือเท่าไหร่1ล้านเหมือนเดิมนะครับ400,000เหมือนเดิมนะครับ20,000เหมือนเดิมนะครับ3,000เหมือนเดิมนะครับแต่หลักร้อยเปลี่ยนจาก0เป็น1นะครับหลัก10เปลี่ยนจาก9เป็น0และหลักหน่วยคือ4นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนพอใส่ลูกคิดไปที่หลัก10 1ลูกก็จะกลายเป็น 1,423,104 นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นักเรียนชั้นป .4 ก็มีเท่านี้นะครับก็อย่างที่ครูบอกนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ วิดีโอของครูก็เอาไว้เป็นทางเลือกในการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียนด้วยนะครับช่วงนี้นะครับโอเคครับ